เฮ้ยรูปไหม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 
ตรงไหนอีกว่า รู้ไหมรู้ไหม หมดแล้วมั้งอีกสองชื่อสองหลุมเอ๊ะ
เขาเปิดสอบวันไหนดีกว่าไม่รู้ก็ได้ทักไปเขายังไม่ตอบเลยอ่ะ
มันยังไม่จบนะโจ๊กพี่ว่า
คนเล่นเยอะไหมเบอร์ปะตองอ่ะ
ไอ้หลุมล่างนี่มันจบไปยังวะ
เยอะอยู่มะเยอะอยู่นะไม่เยอะมาก สรุปยังไงเนี่ย100 ถึง 150เองเหรอ100นิดๆโอเคถือว่าเราจะไปช่วยเขานะ อันนี้หลุมเก้า
เอ้า สูงไปหลุมเก่า
เวนเลย
ใจร้ายอย่างน้อยแต่ที่เราจะทำสีมันเราเล่นไปแล้ว
อ๋อมันเป็นคอมมูเล็กๆเหรอโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเขาหน่อย
รวมหมดอะในวอล นะพี่ดูหลุมใหม่ก่อนยังไม่ขึ้นเลย
แต่คือผมยังเขายังไม่ตอบผมเลยเนี่ย
ขอความยากก่อนนะ
ตอบเถอะขอร้อง
เจ็บว่ะ
ticket ติดต่อแอดมิน มายังหรือมายัง
อย่างพี่ดูอยู่
เมื่อกี้กำลังลั่นๆเลยเนี่ยโอ้ย
กำลังมันเลยอะ เมื่อกี้คมนะเดี๋ยวนี้คมขึ้นเรื่อยๆยังไม่ขึ้นเลย
เลื่อนไปเรื่อยๆใครเลื่อนกูไม่ได้เลื่อน แอดมินช่วยด้วยแอดมินไม่ตอบอ่ะ ติดต่อแอดมินไม่เห็นมีใครตอบเลย เขาน่าจะยุ่งอยู่อย่าไปกดไม่มีใครยุ่งเท่าเราหรอกเรายุ่งสุดละ พี่ขับดิพี่แก้ม เฮ้ยแล้วมึงลงมาทำไมใช่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่แอดมิน
ดูก่อนลุกยัง ขึ้นวะ
ชิบหายแล้วมาสองคนเลย โอ้โหมาสามคนเลยทีนี้
ไปจกเข็มทิศรอแล้วกัน
สี่เลยโอ้โห
ช่วยดูลูกนะถ้าลูกใหม่ขึ้นแล้วเรียกด้วยนะ
แป๊บนึงโทรศัพท์มาเขาดู
จกเข็มทิศรอ
ครับพี่ เหรอไม่พี่โป๊ผมในเทียสอะ โอเคโอเค เฮียแล้ว เก็บเข็มทิศอะไรวะ
เป็นเหมือนที่เกิน
ก็ดี
ฮัลโหลโหลครับผมมากันเยอะเลยครับเนี่ย คือผมจะถามว่าไอ้เรื่อง whitelist นี่ผมมันแบบขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างครับพอดีผมจะได้เตรียมตัวแบบทำนู่นทำนี่
เอ่อ คล้ายๆกับของไอ้นี่นะคะ
ของไวรีทั่วไปเลยครับก็
ของไวเลสทั่วไปเลยค่ะ
มีฟอร์มกรอกให้มีตัวอย่างฟอร์มแล้วก็ตอนนี้รับเป็น Priority Access เสียค่าใช้จ่าย200 Priority Access นี่คือจะสามารถแก้กี่ครั้งก็ได้
แก้กี่ครั้งก็ได้
จนกว่าจะผ่าน ใช่ทั้งเป็นนักเรียนสายเลือดพิเศษแล้วก็นักเรียนปกติเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็รับสาย
ครับ ครับ
รูปกัน
เลือดพิเศษอยู่
แล้วมันแบบต้องรอวันที่อะไรอย่างงี้ไหมครับหรือว่าแบบสกอร์ปุ๊บได้ปั๊บอะไรเงี้ย
มันมี
เฮ้ยไม่ลูกใหม่จะขึ้นวะ
กำหนดการอยู่นะ
งงว่ะ
กำหนดการเราเข้าน่าจะเข้า
อยากถูกนะ
เซิร์ฟประมาณช่วงต้นเดือนหน้าค่ะประมาณวันที่3
โอ้โห เดือนหนึ่ง โอเคครับ ผมเอาแบบฟอร์มหรืออะไรอ่านได้ที่ห้องไหนบ้างครับ
ลูกเก้า
เดี๋ยววินเทอร์ส่งให้ใน ticket คน อันนี้ละกันนะสักครู่นะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ เดือนหนึ่งไอ้สัตว์เดือนหนึ่ง ขอดูเดือนหนึ่ง
มันบึ้มเลยไหม
เข้มรูปร่างครับ
ไหนอะไปดิ
รอลูกไงรอลูกรอลูก ให้เราเข้าวงมาด้วยเล่นด้วยกันแบบ แยกเล่นแล้วหายทุกทีแล้ว
แอดมินมาเต็มเลย เริ่มละเริ่มแบบเริ่มหมดความอดทนกับมึงกันนะ เชี่ยมันไม่แตกได้ไงวะ
ปิดตัวชุด
เออตายเฮ้ยไอ้เหี้ย ยินดีต้อนรับ
เราวิ่งไปชุบเพื่อนนั่นนึงนะ ก็ได้นะ
คือ
ไอ้เฮียนี่เขาต้องมีไส้มีเฮียอะไรแน่เลยวะเย็ดแม่ตัวมันโคตรแปลกเลยวะ ไอ้สัตว์ เย็ดแม่มันไม่ปกติเลยอะ อ๋อเขาบอกว่าสอบอาทิตย์หน้าแล้วครับในเมือง ไอ้เหี้ยแม่งตีนู่นท่าทางเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นตีศพก็ไม่ใช่ ไม่เซไม่เชี่ยอะไรสักอย่าง
ได้ไหมพี่ช่วย
ตั้งแต่ที่สุสานและไอ้สัส
ชุบ
เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
บอก overlay แม่งก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนละ
หาเคสหาเคสหาเคส ชุบฟรีไหม
เราเล่นพร้อมกันปีหน้าดีกว่าครับเก่งมาก นี่เขาชมเรานะ โอ้โหเย็ดแม่ งานนี้ต้องมีแตซี คุณก๊อฟกดไปที่โปรไฟล์แล้วทำสำเนา
ผิดกันหน่อยไปกดผิด ตกใจ เกิด I did help.
เขาบอกว่ายุงเยอะตรงนี้โจ๊กเขาเลยไม่ยืน
แป๊บหนึ่งผมไปวอดแคร์ก่อน คาใจ
เมื่อกี้พี่เห็นแบบตัวเขาโดดโดดจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วตีพี่ตายเลยเมื่อกี้งงเหมือนกัน
อยากออกกำลังว่ะ
อุ้ย มีคนอยากออกกำลังมีคนออกกำลัง
อยากออกกำลังเลยอ่ะ
อยากเสียเหงื่อว่ะ
เดี๋ยวเจอกันในรูป ไม่มันเหมือนเคส มันคล้ายๆเคสก่อนหน้านี้ที่วอตยูแบนไปเยอะอยู่ไอประเภทแบบเมื่อกี้ที่ผมเจอ กูคาใจมาเลยฆ่าไปหลายคนแล้วด้วย คือผมจะถามว่าถ้าสมมติแบบ ส่งเรื่องแบบวิดีโอให้ตรวจสอบผู้เล่นต้องทำไงอ่ะ
แบบ ติดต่อแอดมินแต่ละช่วงเวลาได้เลยครับส่งไปที่นิตยสารส่วนตัวได้เลย
ต้องเรียกก่อนถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวส่งไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมส่งต่อเรื่องให้ครับ
นี่ตกลง
โดนอะไรมาโจเมื่อกี้
เปล่าคือมันเป็นเคสที่แบบผมเคยส่งไปแล้วมันก็โดนแบนกันนะไอ้พวกแบบเมื่อกี้ที่เจออะ
อ๋อ เจ้ามนุษย์เหรอ
แม่งปวดหัวเลยว่ะแม่งมีแต่พูดผีปีศาจอะไรก็ไม่รู้
แต่มันฉีดมาฉีดเซรุ่มมา พวกนี้อัดมาเยอะเกิน
ขับดิพี่แก้มขับดิ
มาทำอะไรโจ๊ก
มาจับผีครับมาเรียกคนปราบผีเล่นลูปเจอผี
ผีอะไรวะ
ผีเหมือนเดิมที่เคยเจอเดี๋ยวผมส่งให้แป๊บนึง
เออ เนี่ยมึงก็ส่งให้ลอยดิลอย ไอ้ยลอยช่วยหยุดเล่นก่อนได้ไหมลอย ทำงานก่อน ลอย
ตรงนี้มันเวลาแกงครับนะไม่ได้ครับ
อ่ะ อ๋อออกเวรแล้วนี่หว่าเออโอเค
ใช่ อยู่เวรบ่าย
เอออย่าลืมรับเรื่องเลย
พี่ไม่ไปทำงานทำการวะ
ใช่ถ้าเวลานี้คือเข้ม
<laughs> อ๋อโอเคตกลง
สุสานคนเป็นเฮ้ยโหลลูกสุสาน บอก
คือมันไม่ไหวจริงอะบางทีคือมันไม่ไหวอะ
มีใครไหมเป็นการไหม บอกแบบล่ำๆว่าปีศาจมันเยอะช่วงเนี้ย เอ้ย ร้อนว่ะ
เฮ้ยลูกเกา
ยังไม่จบอีกเหรอ
ผมเข้าน้ำแป๊บนึง
อ่ารูมใหม่
มาละ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มา ลูกสนามบินล่าง ที่ไหน เออมีที่มีโจ๊ก
คือขีดจำกัดของ เขาเรียกว่าอะไรอะขีดจำกัดของ skill play การเล่นอาวุธ FiveM trick เทิร์กอะไรอย่างเงี้ย
เราจะไม่ชิวอีกต่อไป
คือเราก็ มันก็จะมี limit ของมันถูกปะแต่บางคนที่มันแบบแปลกๆตัวแปลกๆของจริงอะแบบแปลกๆเหี้ยๆคือมันก็ไม่ไหวเว้ย
กูเขาเปิดใช้แล้วกันนะ ถึงแล้วเนี่ย ต้นเหลืองเห็นปะ
คือจะตับไตไส้พุงไส้ในเหี้ยอะไรคือดูออกอะ โอ้ยเหี้ยนี่โง่เองไม่มีอะไรเลย เจอมง เปิดเวลามึงเล่นเกม PS แล้วมึงเจอโปรแล้วมึงรู้อะว่ามันแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งโปร
อย่านะ
อะไรประมาณนั้นอะ
อย่าอย่า
ขอเถอะพี่เข้ม
ตีพี่ตายแล้วโดนกู ก่อนดีน้องเพื่อนตาย
ชิบหายแล้วหัวเพื่อน
นี่ไง ก็จก
อุ้ย โดนบล็อก โอ้ ไอ้นี่เทล คนโคตรเยอะเลยว่ะ
Hey, wake up.
แต่ว่าเป็นไงบ้างเปิดต้นเดือน เฮ้ย หมดยังวะปาร์ตี้เรา
เยอะมาก เขาน่าจะตุย
เรียบร้อยงานเกิด รอบส่งวันที่19ไปโรงเรียนนี้ผ่านไปต้องโรงเรียนใหม่เว้ยคนดูโรงเรียนอื่นมาดิ นี่มิสเตอร์ตีมาละ
คนมันนัวเกินอ่ะ มีสีส้มด้วย